สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนพี่ๆทำเหรียญโปรยทานแบบใหม่นะคะ ก็มีชื่อว่า ตะวันฉายนะคะ เพิ่งทำสดๆร้อนๆเลย อันนี้เป็นดอกแรกนะคะ ดอกที่สองเราจะมาทำพร้อมกันนะ ตัดริบบิ้นทำเกสรมา 25 นิ้วมือใหม่ตัด 27 นะคะ ขึ้นฐาน 4 ขึ้นฐาน 8 อันนี้หนูจะข้ามขั้นตอนไปเลยนะคะ แล้วก็จะมี ริบบิ้นที่ใช้ทำกลีบทั้งหมด 8 คู่ค่ะ 16 เส้นนะคะ 2 สีนะ สีละ 8 เส้น มาทำเกสรกันค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมา 4 เส้น ทำเหมือนส้มเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ วางเส้นล่างสุดลงแล้วก็สอดนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้พลิก ด้านหน้ามาทำเกสรค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้น ข้ามริบบิ้นไป4เส้นแล้ววางค่ะ ข้าม4เส้นนะคะทำเหมือนแอปเปิลค่ะ อย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยเราจะมาสอดเข้าตรงนี้นำเส้นด้านหน้าสุดนะคะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ให้เขาออกช่องแรกนะคะ เสร็จแล้วเส้นถัดไป สอดช่องเดิมแต่ให้ออก ช่องถัดไปค่ะ สอดช่องแรก ออกช่องถัดไปเหมือนเดิมนะคะ ทำให้ครบค่ะ เสร็จเรียบร้อยดึงให้กระชับค่ะ ดึงให้แน่นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ ดึงแน่นๆเลยนะคะ มือนิ้วโป้งที่เราประคองอยู่ ให้เราดึงจนกว่าเราจะรู้สึกว่าเขาแน่นสุดๆนะคะ เสร็จแล้วพลิกด้านหน้าขึ้นมาเราจะสอดเก็บระหว่างที่เราสอดเก็บให้ดึงนะคะ ดึงขึ้นมานิดนึงนะคะ ให้เกสรเขาแน่นค่ะ แล้วค่อยสอดเก็บนะ เห็นไหมคะ เวลาที่เราดึงเขาจะกระชับขึ้นค่ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องยับนะคะ สอดให้ครบเลยค่ะ สอดครบแล้วพลิกด้านหน้ามาตัดเศษริบบิ้นค่ะ ให้เหลือโซนไว้ประมาณนี้ให้เรามองเห็นในขั้นตอนการสอดริบบิ้น เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราจะมาสอด ริบบิ้นนะคะ จับคู่แบบนี้สอดเข้าไปค่ะ สอดให้ครบเลยนะคะ ครบแล้วเรามาเจอกันนะ สอดครบ8เส้นแล้วนะคะ พลิกด้านหน้ามาเราจะทำเกสรค่ะ เริ่มจากเส้นนี้นะคะ ทำแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราสอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดเกสรเข้าไป แบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ เหมือนที่เคยสอนให้ดึงทีละเส้นนะคะ สอนให้ครบทั้ง8เส้นเราค่อยดึงเกสรก็ได้ค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เขาจะได้ไม่หลุดค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแบบนี้แล้วดึงให้กระชับค่ะ เขาจะเหมือนกับ เม็ดบัว ในเกสรสีเหลืองนะคะ แบบนี้เม็ดบัวเม็ดขาวๆเนาะ อันนี้นะคะ ครบแล้วพลิกด้านหลังขึ้นมาเราจะสอดริบบิ้นเก็บ เป็นการล็อกเกสรอีกชั้นหนึ่งไม่ให้เขาเลื่อนนะคะ สอดข้ามไป3เส้นแบบนี้นะ เห็นไหมคะ เกสรเขาก็จะอยู่เลย เขาจะไม่หลุด ดอกไม้หรือว่าเหรียญโปรยทานดอกบัวที่ ใช้ริบบิ้นคู่ เขาจะแน่นมากแล้วก็ไม่เหมาะกับการใส่เหรียญทีหลังนะคะ เห็นไหม เขาจะแน่นค่ะ แต่เขาสวยนะคะ เวลาที่เราใช้ริบบิ้นคู่ พี่ๆจะใช้ริบบิ้นเส้นเดียวก็ได้ หรือว่าใครที่อยากทำเหรียญ ต้องการที่จะทำเหรียญโปรยทานนะคะ ก็ใส่เหรียญในขั้นตอนการทำเกสรตอนขึ้นรูปเลยก็ได้ค่ะ งานที่มีริบบิ้นคู่เหมาะกับการจัดแจกันหรือว่าทำไม้เสียบธนบัตรนะคะ ไม้กฐิน ไม้ประปาอะไรพวกนี้เนาะ ใส่เหรียญได้ แต่เขาจะแน่นๆนิดนึง สอดเสร็จเรียบร้อยพลิกกลับมาค่ะ เกสรก็จะแน่นมากเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำเกสรอีกชั้นหนึ่ง ก็คือหักริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้เราจะสอดเข้าตรงนี้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ เขาจะออกด้านหลัง ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นถัดไปทำเหมือนเดิมค่ะ บิดริบบิ้นไปด้านหลังระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ให้เราประคองไว้ เพราะว่าขั้นตอนในการสอดกลีบถัดไปเขาจะได้สอดง่ายค่ะ สอดเข้าตรงนี้ ด้านในพร้อมกับกลีบสีขาวนะคะ เขาจะออกด้านหลัง การดึงริบบิ้นให้กระชับทำเหมือนที่เคยแจ้งไว้ ให้ ดึงทีละเส้นค่ะ เขาจะได้แน่นๆนะคะ ใช้ริบบิ้นไม่มากนะคะ แต่ว่าขั้นตอนของเขาก็จะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พลิกกลับมาด้านหลัง เราจะสอดเก็บอีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เขาก็จะเริ่มแน่นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ หนูจะทำไปช้าๆนะคะ ถ้าใครที่ ต้องการเร็วสามารถปรับความเร็วของคลิปได้ พอเขาเริ่มแน่นก็จะสอดยากขึ้นค่ะ แต่ว่าตอนที่เราไปใส่ไม้ธนบัตรนะคะ เขาจะช่วยรั้งแล้วก็รัดเอาไม้เขาแน่นขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยพลิกด้านหน้ามาแบบนี้นะคะ พลิกขึ้นมาริบบิ้นเริ่มสั้นก็จะเริ่มที่จะบังเราแล้วค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ หักริบบิ้นไปด้านหลัง ข้ามหนึ่งเส้น สอด กลีบถัดไปนะคะ สอดกลีบนี้ ที่หนูเคยบอกว่าขั้นตอนนี้ให้ระวังอย่าให้เขา รัดมากเกินไป ขั้นตอนในการสอดกลีบถัดไปเขาจะแน่นมาก แบบนี้นะคะ กลีบถัดไปทำเหมือนเดิม สอดช่อง ข้ามหนึ่ง ข้ามหนึ่งช่อง สอดกลีบถัดไป ดึงค่ะ นี้นะ สอดให้ครบค่ะ ริบบิ้นเริ่มสั้นแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ ข้ามตรงนี้สอดเข้าด้านในกลีบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวจะมองไม่เห็นแล้วสอดผิดนะ กลีบด้านในนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำกลีบด้านนอก ตรงนี้ค่ะ เขาจะแน่นแล้วก็แข็งโป๊กมากเลยค่ะตอนนี้ ริบบิ้นเหลือน้อยแล้ว ทำแบบนี้นะคะ จะทำทีละเส้นก็ได้ หรือว่าจับคู่ก็ได้ จับแน่นๆนะ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้ง8เส้น ริบบิ้นเริ่มสั้นมันก็จะสอดยาก เพราะฉะนั้น เห็นไหมคะ ตัดให้เหลื่อมขึ้นมาอีกสัก2นิ้ว ตัด20ไม่สิ อันนี้ตัด15ตัด17นิ้ว อันนี้หนูตัด15นิ้วมันจะพอดีนะคะ พอดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนในการสอดกลีบก็จะยุ่งยากนิดนึง ก็จะทำให้มือใหม่มองแล้วหงุดหงิดนะคะ เพราะฉะนั้น อย่างที่ย้ำไว้ ทุกครั้งเลยค่ะว่า ให้ตัด มากกว่าต้นฉบับ2นิ้ว เพราะว่าพอเขาเริ่มสั้นก็จะสอดยากนะคะ แต่เสร็จแล้วสวยงามแน่นอนค่ะ ลืมไว้กลีบหนึ่ง <laughs> ชอบลืมตลอดเลยค่ะ เพราะว่าส่วนมากที่มาทำพร้อมกับพี่ๆก็คือเป็นดอกที่สอง ดอกแรกก็คือตัวอย่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตะวันฉาย สวยงามค่ะ กลีบด้านนอกของเขาก็จะพลิ้วๆเหมือนรูปของตะวัน เสร็จแล้วเราจะมาสอดเก็บเศษนะคะ สอดเข้าตรงนี้ค่ะ เขาจะออกด้านใน ใช้แหนบดึงค่ะ สอดให้ครบทั้ง8เส้นนะคะ หนูตัดริบบิ้นพอดีมากเกินไปนะคะ ให้ทุกคนเพิ่มความยาวของริบบิ้นนะ หรือถ้าจะตัดเท่ากับหนูก็ ต้องใจเย็นในการสอดนะคะ ครบแล้วค่ะ ก็จะเป็นกลีบแบบนี้ เรามาตัดเศษกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ดอกตะวันฉายนะคะ สวยนะ <laughs> ไม่มีใคร ชมตัวเอง แบบนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ